รยังไม่มีแท่งอายแชโดว์นี้ นั่นเป็นเรื่องที่พลาดมาก ถ้าคุณไม่ได้เห็นฉันแนะนำ คุณจะต้องเสียใจไปนาน ทำไมไม่เจอของดีนี้เร็วกว่านี้ ขายดีมากกว่าหนึ่งแสน ชิ้น แท่งอายแชโดว์สามสีที่ฮิตในญี่ปุ่นและเกาหลี เปล่งประกาย โดดเด่น ทำให้ใบหน้าดูมีระดับขึ้น ใช้ง่าย สะดวก มือใหม่ก็สามารถใช้ได้ง่ายๆ ทำให้การแต่งหน้าของคุณดูละเอียดขึ้น นี่แหละของดี ไม่ต้องปรับไม่ต้องจับคู่ เพราะใช้แล้ว รู้สึกว่าผิวดีขึ้นทันทีสำหรับคนที่มีผิวเหลือง ผิวหมองคล้ำไม่มีความเงางาม ผิวหยาบกร้าน ต้องลองใช้ดู ดูไกลๆก็รู้สึกสบายตา เสริมบุคลิก ดูสวยงาม เข้ากับเสื้อผ้าได้ง่ายทำให้การแต่งหน้าทั้งหมด ดูมีมิติมากขึ้น ไม่ว่าคุณจะชอบแต่งหน้าหรือไม่ ก็เหมาะกับอายแชโดว์นี้ ไม่แปลกใจที่สาวๆญี่ปุ่นและเกาหลีใช้กัน ดีมากจริงๆ ใช้ครั้งเดียวก็หลงรัก สั่งซื้อเดี๋ยวนี้เพื่อรับส่วนลดต่ำสุด